ผ้าไหมอะที่เคยมาถ่ายให้ดูนะตอนนั้นอะ
อันนี้มาเร็วกลับเร็ว
อ๋อวันนี้มาเร็วก็เลยไม่เจอ
ไม่ปกติมาเร็วค่ะมาเร็วแล้วก็กลับเร็ว
อันนี้มันเป็นผ้าไหมเลยผ้าไหมสุรินทร์บ้านเราใช่ไหม
ค่ะของสุรินทร์หมดเลยค่ะ
ตอนนั้นเพื่อนๆ FC ถามว่า ติดต่อขายราคามันมีตั้งแต่ผืนละเท่าไหร่อะขั้นต่ำ
ก็พันขึ้น
อ๋อ1,000 กว่าบาท
พันขึ้นจนถึง3-4 พัน
พอพันขึ้นจนถึง3-4 พัน
เราไม่ได้ขายเป็นหมื่นเหมือนเขา
อ๋อ แต่มันก็สวยเนาะ นี่เขาเรียกลายอะไรบ้างอะคุณป้า
โอ้ลายบอกไม่ถูกหรอกลาย
ไอ้นี่ไม่คุณป้านี่คือเป็นเราถักเขาเรียกอะไรทอมือมาเองปะ
ชาวบ้านพอค่ะ
อ๋อเราก็ไปรับมาขายต่อใช่ไหม
คนขายก็มีหน้าที่มีเงินก็ซื้อยากค่ะไม่ใช่ซื้อง่าย
เออใช่ทุกวันนี้คนมันทำน้อยแล้วเนาะ
คนมัน
ส่วนใหญ่ก็ทำแถวไหนที่ว่าหลักๆเลยอ่ะ
เยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดเขาสนใจนี่เราติดต่อมายังไงฮะมีเบอร์โทรไหมฮะ
มีค่ะ
บอกเบอร์โทรมาเลยฮะ
087ค่ะ
087
877
877
0371
0371ได้ยินแล้วใช่ไหมใครยังไงก็ติดต่อมาได้เลยราคาคุยกันได้มาดูได้อยู่ที่ตลาดสดสุรินทร์นะ
เราขายที่ตลาดเราไม่ได้บวกเหมือนในยู
เออคุณป้าบอกขายที่ตลาดไม่ได้บวกมาก
เราบวก50 บาท
อ๋อโอเคฮะสวยฮะ
แต่ถ้าเขาขายตามโทรศัพท์ก็บวก500อย่างนี้
อ๋อเออสวยมากเลยนะก็เคยมาถ่ายให้ดูรอบหนึ่งแล้วนะฮะ เห็น FC ถามว่า ติดต่อยังไงผืนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ก็มาดูได้ฮะที่ตลาดสุรินทร์นะก็เลย
แต่ค่ะมันมีหลากหลาย
ผ่านมาก็เลยมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งขอบคุณมากนะครับคุณป้าครับสวัสดีครับ